สรุปผลภารกิจ ISUZU Last Drop Challenge น้ำมันไม่หมดไม่หยุดขับกับบอยปกรณ์
สวัสดีครับผมบอยปกรณ์หลังไฟเตือนน้ำมันใกล้หมดโชว์นะครับ
Isuzu เผยผลภารกิจ
All New Isuzu D-Max
ISUZU Last Drop Challenge น้ำมันไม่หมดไม่หยุดขับกับบอยปกรณ์ปฏิบัติการสุดท้าทายครั้งล่าสุดของซุปเปอร์พรีเซนเตอร์ของ Isuzu บอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ที่ควงคู่มากับน้องชายพัฒน์ฉัตรบริรักษ์ซึ่งทำหน้าที่ผู้ขับและผู้นำทางตลอดเส้นทางร่วมกับรถปิกอัพ All New Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power รุ่น Highlander 2 ประตูเกียร์ธรรมดาโดยวิ่งจากกรุงเทพไปทางเหนือบนถนนสายเอเชียเพื่อทดสอบว่าเมื่อไฟเตือนน้ำมันใกล้หมดโชว์รถ Isuzu D-Max จะวิ่งไปได้ไกลแค่ไหนพร้อมเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมสนุกลุ้นทายผลว่าน้ำมันหยดสุดท้ายจะพารถ Isuzu ไปสิ้นสุดที่จังหวัดใดเพื่อลุ้นรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทจำนวน 100 รางวัลรวมมูลค่ารวมทั้งสิ้น 100,000 บาททั้งนี้รถปิกอัพ All New Isuzu D-Max ที่นำมาใช้ในภารกิจนี้เป็นรถมาตรฐานโรงงานและเป็นการขับขี่ในแบบชีวิตประจำวันตามปกติเปิดแอร์ตลอดเส้นทางความเร็วเฉลี่ยในการขับขี่ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งจังหวัดตัวเลือกประกอบด้วยอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท นครสวรรค์ กำแพงเพชร ตาก ลำปาง ลำพูน และเชียงใหม่ ในที่สุดพระเอกหนุ่มคิวทอง บอยปกรณ์ก็สามารถนำพารถคู่ใจที่ไฟเตือนน้ำมันใกล้หมดโชว์ไปได้ไกลถึงจังหวัดนครสวรรค์รวมวิ่งได้ระยะทางถึง
จนถึงหยดสุดท้ายเลยครับกับภารกิจ
251.8 กิโลเมตรเลยทีเดียว นับเป็นอีกหนึ่งบท
Isuzu Last Drop Challenge นะครับน้ำมันไม่หมด
ทดสอบที่บ่งบอกถึงความประหยัดน้ำมันครั้งใหม่ของรถปิกอัพ
ไม่หยุด นะฮะ
All New Isuzu D-Max Highlander 1.9 DDI Blue Power ได้เป็นอย่างดีนั่นเอง
และการทดสอบครั้งนี้นะฮะเราบอกเลยว่าความจริงแล้วเราไม่แนะนำให้ทุกคนลองทำนะฮะถ้าเกิดขับรถไปเนี่ยพอไฟเตือนน้ำมันโชว์ครับก็อยากให้ทุกคนหาปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุดและเติมจะดีที่สุดครับ
และน้ำมันที่เราแนะนำนะครับก็คือน้ำมันดีเซล B10 นะครับเพราะว่า Isuzu ทุกรุ่นเนี่ยสามารถเติมน้ำมันดีเซล B10 ได้นะครับซึ่งจะช่วยคุณประหยัดน้ำมันนะครับลดค่าฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ยังเป็นการช่วยพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
แวะมาถึงนครสวรรค์แล้วนะครับนครสวรรค์ก็ต้อง
โม
โมจิ
จิใช่ไง
เออปัจใจ
มาเรียบร้อยแล้ว
มาได้ไงครับเนี่ยโอ้โหพูดถึงปุ๊บมาปั๊บ
เข้าเขตปุ๊บมาเลย
ไปฝากแม่แล้ววันนี้นะครับภารกิจของเรานะฮะก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับภารกิจหน้านะฮะบอกเลยว่า Isuzu เนี่ยท้ามาได้เลยนะครับผมกับพัดพร้อมเสมอนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย